สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามาอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านอีกแล้วฮะกับรถแทรกเตอร์คูโบต้า L สี่เจ็ดศูนย์แปด SP นะครับผมคันนี้เป็นตัว SP นะครับ นี่นะฮะ ลูกค้าใหม่ที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับนี้เราเป็นร้านขายรถแทรกเตอร์มือสองอยู่ที่กำแพงเพชรนะครับ มีรถหลากหลายรุ่นให้ท่านเลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นคูโบต้ายันมาอิซากิแชมป์หรือจะเป็นพวกรถเกี่ยวคูโบต้านะครับเราก็มีหลากหลายรุ่นให้เลือกนะอุปกรณ์ต่อพ่วงมือหนึ่งมือสองนะครับ สวยๆนะฮะกับคันนี้ L สี่เจ็ดศูนย์แปด SP นะครับก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับลูกค้าใหม่ด้วยนะครับวันนี้เรานำเสนอกับ สี่เจ็ด SP นะครับคันนี้จดทะเบียนปี ห้าเจ็ด นะครับใบมีดด้านหน้าเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ เก็บสีใบมีดเปลี่ยนสลักนะครับเปลี่ยนบูทให้แน่นๆตึมนึบนะครับผมหลังคาให้ใหม่นะครับ ยางหน้ายางหลังเดิมๆนะครับ รถปี ห้าเจ็ด นะครับเล่มทะเบียนพร้อมเลย คันนี้ชั่วโมงการทำงานนะครับอยู่ที่ แปดร้อยหกสิบเก้า ชั่วโมงนะครับด้านหลังสีสันเดิมๆนะครับนี่ถลอกบ้างนะครับ เลขทะเบียนนะครับต่อเต่าคอควายเก้าแปดเจ็ดแปดพิษณุโลกนะครับสั่งซื้อออนไลน์ได้ของชัวร์แน่นอนนะครับฝากระโปรงสีสันเดิมๆนะครับมีรอยขีดข่วนบ้างนะครับ นี่เลย ด้านท้ายนะครับนี่ปรับสภาพให้นะครับ ก็จะมี เปลี่ยนสลักนะครับ เปลี่ยนซิล พี ที โอ นะครับให้เรียบร้อยนะครับเปลี่ยนซิลล้อนะครับ โซ่ข้างเจ้าของเดิมใส่มาใหญ่อลังการนะครับแล้วก็เปลี่ยนสลักแขนลาก นะครับ ระบบไฟเช็คเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ คันนี้ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพวนนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทกับ L สี่เจ็ดศูนย์แปด SP นะครับปี ห้าเจ็ด นะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพวน สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทเดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทเครื่องยนต์ดู เสียงเครื่องมันเป็นยังไง นะครับ ว้าวนิ่มๆครับผม รอบไมล์นะครับ สามพัน กว่านะครับเพราะว่าใส่สปริงซิ่งนะครับลูกค้า มันจะขึ้นไวนิดนึงนะครับ ก็ขวัญใจวัยรุ่นนะฮะสปริงซิ่งเห็นใส่กันแทบทุกคัน ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ระบบทำงานได้ปกตินะครับ สนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ ตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับราคาสาขาสองบ้านท่าค้อตำบลวังบัวนะครับ กับคูโบต้า L สี่เจ็ดศูนย์แปด S P นะครับผม นี่เลย สวยๆนะครับ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน นะครับอันนู้นดังๆมาก็สี่เจ็ดเอ้ยสามสี่ ดี ไอ นะครับ เก็บสีให้เรียบร้อยนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ก็ฝากกดติดตามในช่อง YouTube นะครับ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันนะครับ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน ครับใบมีดหน้าพร้อมผานพรวนครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะฮะสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านนะครับกับรถแทรคเตอร์คูโบต้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับผม สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เปิดเข้ามาชมนะครับเราเป็นร้านขายรถแทรคเตอร์มือสองนะครับอยู่ที่กำแพงเพชรนะครับมีรถหลากหลายรุ่นให้ท่านเลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นคูโบต้ายันมาอิสกิแชมป์รถเกี่ยวนะครับเก่าญี่ปุ่นอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของใหม่แล้วก็ของมือสองนะครับ ก็ลูกค้าที่เปิดเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับว่า วันนี้เรานำเสนอกับคูโบต้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ เป็นรถงานนานะครับเหมาะมากเลยนะฮะมาพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับเป็นชุดใบมีดดันดินหน้าคานบนนะฮะ ตราช้างนะครับด้านหลังเป็นโรตารี่ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสาม นะครับผม พร้อมโรตารี่เลยนะฮะคันนี้ สวยๆ สภาพเดิมๆนะครับลูกค้าก็จะมีปรับแต่งอยู่ตรงบริเวณเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่นะครับหนึ่งคู่นะครับ ยางหลังเดิมนะครับสีสันกระทะล้อสีสันคานใบมีดนะครับมีคราบสนิมน้ำนะครับเป็นรถนาเนาะ อ่ามาดูด้านหลังเบาะนะครับ นี่นะฮะมีรอยถลอกบ้างเล็กน้อยนะครับ ชั่วโมงการทำงานนะครับคันนี้อยู่ที่ห้าร้อยเออหกร้อยห้าสิบเก้านะครับ นี่บริเวณฝากระโปรงนะครับสีสันเดิมๆนะครับลูกค้า ด้านท้ายนะครับ นี่เลยนะครับสีสันเดิมๆมีคราบน้ำนะครับตามปกติเนาะรถนา นะครับ ใบมีดด้านหน้าคานบนนะครับพร้อมโรตารี่นะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาทกับคูโบต้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ สวยๆนะฮะคันนี้ สั่งซื้อออนไลน์ก็ได้นะครับ ลูกค้าช่วงนี้โควิดเนาะเดินทางลำบากนะครับ สั่งซื้อออนไลน์ได้ของชัวร์นะครับ สินค้าใช้งานได้ปกตินะครับ ก็ดูทะเบียนไว้นะครับต่อเต่างงูสามสองห้าเก้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับ สวยๆเลยนะฮะ กับ แอล ห้าสิบ คันบนนะครับ คันบนนี่ก็เหมาะงานนามากนะครับ ก็ ลุยหล่มนะครับ ไม่ต้องกลัวติดหล่มเลยนะครับ คันบนยกได้สูงด้วยนะครับ ปากใหญ่นะครับ ปิดรอยรถเกี่ยวรอยคันนานะครับ ขาดตัวนี้แน่นอนจริงๆ ลดปัญหาการติดหล่มได้เยอะเลย ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ กับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทเครื่องยนต์ดูนะครับ นะระบบไฮดรอลิกทำงานได้ปกตินะครับภาพวิดีโอนะครับ ช้าเร็วได้หมดนะครับ ตอนนี้เราเข้าโหมดไฮหนึ่งนะครับ ไฮสี่ครับผม ไม่หอนนะฮะคันนี้ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ว้าว ระบบโฟร์วีทำงานได้ปกตินะครับ ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมโรตารี่นะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ต้องการแทรกเตอร์ไว้ลงนานะครับ เหมาะมากนะครับ กับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ ตลาดท่ามะเขือ อำเภอคลองขลุงกำแพงเพชร แล้วก็สาขาสองบ้านท่าค้อตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม เก้า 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 แปด แปด นะครับ เนี่ยเบอร์โทร นะครับ ราคาต่อรองได้นะครับ ส่งฟรีในระในระยะทาง สามร้อย กิโลเมตรแรกนะครับผม นะฮะ สั่งซื้อออนไลน์ก็ได้ของชัวร์แน่นอน ครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ